ความตื่นตัวของคนอเมริกันที่มีต่อโควิด-19 สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับแพทริกแล้ววันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับการรับมือการตื่นตัวของคนอเมริกันนะครับใน LA ที่มีต่อโควิด -19 นะครับ ตอนแรกนะครับผมไม่คิดว่าคนอเมริกันนั้นจะตื่นตัว ต่อโควิด -19 มากขนาดนี้นะครับ ซึ่ง ผมต้องบอกก่อนว่าผมก็เรียนอยู่ที่ college ปกติทั่วไปนะครับตอน เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่ว่า ตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมนะครับคนก็เริ่มแห่ซื้อ ทิชชู่นะครับกระดาษทิชชู่แล้วก็เจลล้างมือนะครับแล้วก็น้ำเปล่า จนกระดาษทิชชู่กับน้ำเปล่าเนี่ยหมดเลยนะครับในห้างหรือว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยไม่มีเหลือนะครับกระดาษทิชชู่กับน้ำเปล่าซึ่งพอหลังจากนั้นอาทิตย์ที่แล้วนะครับก็มีช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายนะครับผมรู้สึกคันคอนะครับไม่มีไข้นะครับไปเช็คแล้วก็ไม่มีไข้แล้วก็ แค่รู้สึกเพลียเพราะว่าเนื่องจากว่า อากาศค่อนข้างแปรปรวนนะครับซึ่งผมก็ ไม่ได้อยากที่จะพลาดในการเข้าคลาสของผมนะครับซึ่งผมก็ไปโรงเรียนแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับก็ทางเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนเนี่ยก็มาพาผมออกไปแล้วก็ เช็คผมอีกรอบนึงนะครับซึ่ง ผมก็เช็คแล้วไม่มีไข้นะครับแต่ผมบอกเขาว่าผมแค่รู้สึกคันคอซึ่งเขาก็ไม่อนุญาตให้ผมเข้าเรียนนะครับเขาก็ให้ผมกลับบ้านไปก่อนแล้วก็วันต่อไปก็ให้ผมไปเช็คเขาอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งวันต่อไปผมก็ไปเช็คนะครับแล้วก็ เขาก็ถามว่าผมมาจากที่ไหนผมไม่ได้มาจากจีนผมมาจากประเทศไทยผม มาก่อนที่โคโรนาไวรัสจะเกิด แล้วก็ผมไม่มีไข้ แล้วก็ผมหายแล้วนะครับตอนนั้นก็เขาก็เช็คประวัติอะไรต่างๆแล้วเขาก็ให้ผ่านนะครับให้ผมเข้าเรียนได้ซึ่ง แล้วเขาก็ขอโทษผมนะครับที่พาผมออกจากกลางคาบแล้วผมก็พลาดคลาสบางส่วนไปนะครับซึ่งเขาก็ได้ทำการขอโทษผมนะครับซึ่งจากเรื่องนี้ก็เห็นได้ว่าทางคนในอเมริกันนั้นมีความตื่นตัวแล้วก็มีความป้องกันสูงมากนะครับต่อการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งพอหลังจากนั้นผ่านไป 2-3 วันก็ professor ในคลาสผม3คลาสนะครับที่ผมเรียนก็ เขาก็บอกไว้ว่าให้เตรียมตัวนะครับ ทางโรงเรียนนั้นอาจจะเปลี่ยนเป็นระบบออนไลน์ ซึ่งพอหลังจากนั้นแค่วันเดียวนะครับ ทางรัฐบาลก็ประกาศว่าให้ University แล้วก็ College นั้นสับคลาสเป็นคลาสออนไลน์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ให้ตามอีเมลนะครับ ทางโรงเรียนตามข่าวนะครับ ซึ่งหลังจากวันนั้นก็หยุดมาครับ จนถึงวันนี้นะครับ หยุดได้ 3 วัน แล้วผมก็วันที่หยุดเนี่ยผมก็ได้ลองตามข่าวดูนะครับ ก็ปรากฏว่ามันมีคนที่เสียชีวิตคนแรกที่อยู่ใน LA นะครับ ที่ติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็เมื่อคืนล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ก็มีข่าวว่าคนที่ติดโควิด -19 เนี่ยเพิ่มขึ้น 16 คนรวมทั้งหมดใน LA เนี่ยตอนนี้มี 69 คนนะครับ จากข่าวล่าสุดนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ประกาศล็อกดาวน์เมืองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือว่าร้านอาหารปิดทุกร้านอาหารนะครับ ยกเว้นแต่ว่ามี Delivery ได้นะครับ แล้วก็ยิมปิดทุกอย่างที่เป็น Public ปิดนะครับ สถานบันเทิงแล้วก็ไนท์คลับแล้วก็บาร์ทุกที่เขาให้ปิดหมดนะครับ จนถึงสิ้นเดือน แล้วก็ผมได้รับอีเมลจากทางโรงเรียนว่าจะไม่มีonline class นะครับ จนถึงสิ้นเดือนนี้ก็คือหยุดอีก 2 อาทิตย์ครึ่งนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นการเรียนออนไลน์ จนจบเทอมเลยนะครับสำหรับเทอมนี้ อันนี้เป็นข่าวล่าสุดที่ได้มานะครับ แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งตั้งแต่2-3วันก่อนนะครับ พอเริ่มมีข่าวคนก็เริ่มทำการเข้าไปซื้อของกักตุนนะครับ จากซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าห้างต่างๆเนี่ยคนเยอะมากนะครับ แล้วก็โชคดีที่ว่าผมไปซื้อของมากักตุนก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อวานแล้วก็วันนี้เช้าผมก็พยายามที่จะไปซื้ออีกนะครับ แต่ว่าคนเยอะมากแล้วก็ของข้างในนะครับ หมดเกลี้ยงทุกอย่างเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าคนค่อนข้างตื่นตัวมาก ถึงขนาดว่ามีข่าวว่ามีการตีกันชกกันนะครับ เพื่อแย่งทิชชู่กับเจลล้างมือนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเห็นว่าการตื่นตัวของรัฐบาลแล้วก็ประชาชนที่มีต่อโควิด -19 เนี่ยค่อนข้างสูงมากนะครับ เริ่มตั้งแต่ตอนแรกที่เขาแบนวีซ่าจีนนะครับ ไม่ให้คนจีนเข้าประเทศแล้วก็แบนวีซ่ายุโรป แล้วพอเริ่มตรวจเจอเยอะขึ้น พอมีคนตายหนึ่งคนเขาก็ยกเลิกโรงเรียนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโรงเรียนเป็นคลาสออนไลน์ ไม่ใช่แค่ University กับ College นะครับ แต่ว่า High School Middle School ด้วยนะครับ ตอนนี้เด็กทุกคนไม่ต้องไปโรงเรียนนะครับ แล้วก็ผมได้ข่าวมาว่าคนที่เป็นประชาชนของที่นี่ที่มีกรีนการ์ดหรือว่ามีสัญชาติของอเมริกันก็สามารถไปตรวจโควิด -19 ได้ฟรีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้ว ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ